สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
จะมาถึงบ้านค่ะ งัวสิมา อันนี้ยายดีเฮ็ดบักม่วงแผ่นโถ
บักม่วงก็สุกหลายหลาย
บักม่วงเฮานี้
ม่วงเฮาม่วงแก้ว
โอ้ย บ่ได้ลงไปหาลงมาบ่ม
อันปั้นเอาได้จะว่ามันละเอียด
นางลอล่ามานางใส่เลยค่ะ มะม่วงกวนค่ะ อันนี้คันไปซื้อหัวอาหารมาให้งัวพี่น้องเอ้ย ไอ้เจซี่ว่าสิไปกวาดฝุ่นในไอ้ตารางเหล้านี่แหละค่ะ มาเก็บข้าวค่ะ มาเก็บข้าวค่ะ งัวสิเอาไปรับประทานนะคะ ได้จักโต หกโต
ได้หกมื้อนี้นะ
วันนี้เจ๊เจี๊ยบใจดีค่ะ ไม่ได้ใจดีหรอกค่ะ นางถูกบังคับค่ะ ให้นางมาช่วยกวาดฝุ่นค่ะ ก็กลับมาอันแต่บ้านเจียมาลาปตอนอันเที่ยงแล้วก็แวะกินเฟอแล้วก็ขึ้นมาเฮือนนะคะ อาบน้ำอาบใน แล้วก็สิพานางเจี๊ยบไปอันสระผมก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปสระผมให้นางไปกวาดขี้วัวก่อนค่ะ <laughs> นางปั่นเอา นางบอกว่าละเอียดดีนะคะ ใส่กะทิเยอะนี่นะ
บอก โอ้ มันหวานหนู
ก็น่ากินอยู่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ยายนีอยู่บ้านคนเดียว 2 วันค่ะ
สองก็สามมื้อ
สาม อันนี้คือสั่งอันท่อระบายมาพี่น้องเอ้ย เท่าไหร่วะ 1,520 บาท จักปอกแล้วให้เจ๊ให้พ่อใหญ่คันเพิ่นลงไปใส่อัน เฮ็ดท่อระบาย <laughs> ชุดสิไปกวาดขี้วัวนะคะ <laughs> อันนี้นางใจดีค่ะ เพราะว่าห่างหายไปหลายวันค่ะ
เธอบังคับฉันมา
ค่ะ ที่ไม่ได้เจอกันหลายวันคือว่าผิดกันค่ะ
ฉันอุตส่าห์สิบอกคืนดีนำเธอแหละ เธอก็ว่าให้ฉันใจอ่อน
ฉันว่าเอาอีหยังคะ ฉันเอาอีหยังมาอ่อย
เธอก็ว่าอ่อยฉันนั่น
เนี่ยนั่นกับของเธอกับบ่ได้เดี๋ยวนะของมักย่อง
ฮู้อยู่ว่าฉันมักย่อง
<laughs> บ่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวใส่รองเท้าบูทก่อนนะคะ ไปกวาดกับมื้อนี้บ่หายบ่กอกดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้ยายนี่อันเตรียมอาหารแลงค่ะ ที่ให้เจ๊เจี๊ยบเพิ่นดึงให้นะคะ อาหารแลงวันนี้เจ๊สี
เอาไว้แล้วก็แบ่งซุ้มข้าวผักตองนะ
ยังอ่อนไว้
เพิ่นเอาไว้แล้วมาให้ออม
พอดีอันน้องพ่อ เอ้ย พ่อน้องวินัทก็ลงมาอัน
แบ่งรถไถ
ไอ้นั่นเปลี่ยนยางรถไถให้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ไถไฮ่ไถนาแล้วค่ะ เดี๋ยวอ้ายธนัทพลก็สิได้ไถนาแล้วล่ะค่ะ อิหยังคะ เออ ไปผู้ไปหาโจกหาเสียมผู้ถ่า นี่ดิในรถเข็นเนี่ยเบิ่งดู เออ อ่างทางใจโอ๊ย ทำไมมันเขียวขจี
เสียไม่นี่บ่ ยับจบก็เรียกว่า
ป๊าด คืองามแต่เฮ้ย
นี่หยัง
งามงาม
ไผ
ท้องฟ้า
ก็ว่าอยู่คันสิว่ามึงบ่เชื่อแน่นอน
อุ้ยเนาะงามอหลีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละสิให้ถ่ายเบิ่งท้องฟ้า
โอ้บ่ใส่ดอก
เขาเจ้าว่าอันเฮ็ดละโงกออกเฮ้ยเอ้ย
ใส่อีกแล้ว
บ่ใส่บ่ม่วง
บ่ใส่ หน้าฉันสีดำจะใส่ปุ๊บนะ
เสียไปยังค่ารถเข็นนั่นเขาแค่กวาดกวาดกวาดเข้าไปซื่อๆฉัน
เรียน
มื้อนี้ฉันบ่ได้กอกฉันอยากกวาดโฮมๆไว้เพราะว่าฝนตกมาแล้วมันอันนะ เธอจะกวาดเหรอฉันเลือดต้นเธอนะ ฉันว่าฉันกวาดแล้วเธอก็ ยืนเป็นกำลังใจหรือว่ายังไง
เปลี่ยนกันนะนะ
ให้เธอกวาดก่อน
ใส่ จกน่ะ
มือเธอแล้วขวดเอา ไม่ใช่ล่ะ หาโจ๊กก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะฝุ่นนะคะหลายวันแล้วไม่ได้กวาดเรามาใส่นะ
จกอยู่ลุ่มพุ่นอยู่ เอาให้แน่
พวกอ่างเลยเนาะ
ขี่รถลงไปเอาให้แน่
เดี๋ยวลอกบักกระโจกก่อนค่ะ
ว่าเขาจะกองใต้นี่บ่
กวาดโหไปทมหัวเธอนั่นแหละค่ะท่านบอกรู้จักแต่ก็ได้ ทีนี้อันนี้คืออะไร ไม่ใช่อ่ะ
มาเด้อค่ะมากวดฝุ่นเด้อค่ะ
ไม่เห็นเธอหรอกตรงนั้นน่ะ
แม่นบ่
เออ
ไม่เห็นฉันบ่เฮ้ย
พี่น้องจ๋า หลังจากที่ไปงานมาแล้วกันสิมาพากัน <laughs> มากวาดญี่ปุ่น กวาดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีค่ะ
เธอ เป็นซ้ำเสียงอยู่บอกขนาดนี้
เนี่ยเป็นยัง
เอามีแต่งาน กลับมาบ้านไปว่าพี่น้องเอ้ย
มีแต่งานพระวาสิตาย
บั ตรเชิญน่ะ 3-4 งานแหละค่ะ ยังที่บ่ทันได้มาอีกเพื่อนสาวอยู่บ้านนะครับเมื่อคืนนี่ก็ว่าอีกงานดองอีกแล้วค่ะ
ใครเนี่ยแต่ฉันบ่มี
จากงานผูกคงผูกแคนอยู่สวรรค์ค่ะว่า ขึ้นเฮือนหมอกเฮือนใหม่อีกพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ทำก็ต้องมาให้กูอีกคือเก่านั่นแหละโอ้
ฉันไม่อยากให้มีคนรู้จักเลยอ่ะฉันไม่อยากรู้จักใครอ่ะ
เอา ก็เอ้ยน้องอีจ้ะ
บ่แม่น มันบ่ได้แม่นเอ้ยน้อง
มึงอย่าเป็นคนดังนะจ๊ะ
ฉันบ่ได้ดังเลยฉันก็บ่ได้อยากรู้จักเขา
แต่เขาอยากรู้จักเตือนได้สะ
เอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยขนาดนี้นะ
โอ้ยกล้ามขึ้นบันนี้แหละค่ะ
บ่แม่นหยังเฮ้ย เขาน่ะแบบ ครอบครัวเขาก็มีฐานะคือกันที่เขาอันเชิญไป
เออ
แต่ว่าเฮาน่ะนะบัดสิว่าอันไปเสียเชิญเขาน่ะ
บ่กล้า
บ่กล้า
เออ
เพราะว่าหยังคันมาเฮาก็ยัดคือแบบว่าเฮาก็ยันบ่เพียงพอยัน
ย่านนั้นต้อนรับเขาบ่ดีเนาะ
เฮาบ่ได้กล้าไปหาเขานะแต่ว่าเขาก็บ่ได้ถือ
แต่เฮาไปอันนั้นเองเฮานั่นแหละเฮาเก่งเองเฮาแหละ
เกียรตินั่น เอ็ดหนูเลยสะ กวดเข้ามาไปค่ะ มันตากคน แต่ว่าตัวนี้อันสิบ่กอกนะคะ
โอ้ยมันคือเหม็นคือขี้งัวแท้เด้
ก็บ่เหม็นซ้ำขี้เธอดอก
บ้าขี้สบริเมนนะคะ
อย่ามาว่าวอย่ามาว่าวใครจะเชื่อ
เธอลองไปดมเบิ่งว่าบ่เชื่อซะนั่น
พี่น้องคะ ผิดกัน 3-4 มื้อค่ะ มากวาดขี้งัวน้ำกันงอกๆอยู่เลย
ว่าอยากพิษเฮิงๆอยู่มันหักไปว่าอ้อยว่ายั่วสันโอ้ย
สามอันพวกผีนี่ก็สามมื้อดีสี่มื้อไข้คือว่าหั่นล่ะค่ะ อันบัตรคันยามเพิ่นถือกันก็คือสิบ่ได้ผิดกันจักเทื่อนี่แหละค่ะ
พยายามเพิ่นผิดกันกะงานกันแล้วบ่เฮ้ยเฮ็ดคือเล็กน้อยนี่บ่
FC บอกว่า ทำไมไม่ไปหาเจ๊เจี๊ยบเลย ทะเลาะกันเหรอ
เออ
ค่ะผิดกัน
<laughs> สิบอกให้ใช่ไหมติว
ผิดกันอยากหายนางซื่อๆนี่แหละค่ะ อยากหายหยังคะ นางบ่ลงคลิปค่ะ นางนอนต่ำแต่งอย่างเดียวค่ะ
ผู้หนึ่งน่ะเวียนหัวอยากตาย
มีแต่เวียนหัวเวียนหัว
จะเป็นจะเวียนแต่หัวเลยดุนนะ
เป็นหยังคะไฟทองบ่
จะแม่
สลา
เทื่อน่ะเธออันลุกขึ้นแห้งๆน่ะวูบดูไหน
ค่ะ
เออเฮานั่งแล้วเฮาลุกขึ้นแห้งเด้
อ่ะคันเห็นผู้ชายน่ะบ่นะคะ
เออประเทศผู้ชายน่ะบ่ได้เป็นหยัง
เศร้า
ลิกแรกเรื่องน่ะ
เศร้าปานปิดถิ่ม
ก็เปื่ออะไร เปื่อตัวเองได้บ่เปื่อก็ได้
นะ นายอันพี่น้องเพิ่นสิว่า เป็นหยังต้องใส่สูทแบบนี้อันมากวาดฝุ่นค่ะ มันโล่งค่ะ มันโล่งแบบว่ามันเย็นเห็นดิแบบว่า
ก็สิอยากงาม
ละงามบ่ค่ะ
ก็งามของฉันได้หลาย
กวาดไปค่ะ กวาดไปค่ะ กวาดกับเขา
เมื่อยอยู่เด้อบ่แม่นบ่เมื่อยเด้อกวดงวนเด้อ
สิเมื่อยอิหยัง
แขนนี่ติกล้ามใหญ่
สิบ่นหยังก็มาซอยหมู่ก็ยังสิจมหันจมหนีอยู่อ๋อ
ถ้ากูเฮ็ดบ่เฮ็ดหยังถ้ากูมากวดขี้งัว
ก็เหมาะสมแล้วแหละ
บ่ได้เบิ่งหน้ากูเลยแทงแต่งหน้าโทษเกาหลีคักแน่
เกาหลี
ไม่ใช่
อันนี้เกาหลี
เกาห้ามบ่
เกาหลี เฮ้ยสวยอยู่ได้ละเธอ เนาะเออเหมาะจริงๆอ่ะ เหมาะสำหรับการมากวาดขี้วัว
ชุดกวดขี้งัวนะคะนี่
กวาดไว้ค่ะ ไม่กอกค่ะ ไม่มีกระสอบใส่ค่ะ มีแต่หอดมือแล้วกะ เสียนแกลงไอ้กอกใส่รถไถเลยแล้วค่ะ
กูก็อยากให้มันคือกันแหละบอก
เวียกงานการสร้างก็มีหลายอยู่ค่ะข้าจะปวง หารออัน
ตายจะไปหาอัน
ฉันไม่ได้หาผู้ชายนะ
กินน้ำผู้ชาย
ไม่มีค่ะอีลิซี่ไม่มีค่ะ
ไปบุญวันบางไฟก็ไปหากินน้ำผู้ชายอยู่เทียงนอกเทียงนาผู้
ค่ะ ฉันไม่ใช่เธอนะคะ
อ้าวซุปไปหา
อดีตรักมากยาคูน่ะอย่าให้ฉันเผา อย่าให้ฉันเผา นะคะ
อดีตรักไหมเนี่ยคุณหรือเปล่า
พี่น้องอยากฟังบ่คะ
บ่
อดีตหักมากยาคู
บ่ไม่ได้อยากฟัง
มีเพลงอันเด้ ฟังเสียงสายลมตอง จากแคมน้องอยู่กลางทง
โป่งยังไหม
จอดมอเตอร์ไซค์ห่างไว้แล้วเถียงนาน้อยคอยพักเศร้า
บ่แม่นบ่แม่นเด้อพวก
จังแมนสัวนอกกระเทยเท่า เศร้ามีแห้งเบิ่งจากน้อยเอาเซิงมีแห้งบอกว่า นั่งคิดไปลอยลอย ถึงอดีตอีเจี๊ยบบา สิเป็นบ้าย้อนยาคู หน้าคือควายแม่ตูท่ากำทั้งดำงานประจำคือเลาะเติงตามเถียงหน้าห่าง
<laughs>
ใจทวินน้ำอายบ่าวปีซ้ายผ้าเหลืองแก่ กูจอบบ่ได้วะ ถึงอดีตผู้ขาสิเป็นบ้าย้อนอยากคู เธออยู่วัดหลังโตอันโออา ว่าแล้วดอกกอกพุ่นนะกันดีนะ เจี๊ยบนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรจนเป็นยาคู สั่งอดสูเศร้ามองซะจริงเรา เธอไปบวชฉันอยู่นามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี
โอ้ย
คิดอยากไปบวชเป็นนอแม่ชี อันนี้คืออดีตรักมักยาคูค่ะ กัดนางนี่แหละค่ะ
เราซึกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
รู้สึกผิดหรือเปล่า
เราซึกแล้ว
อ๋อนึกเลยว่ารู้สึกผิดอีห่ามึงเอ้ยมึงยังบ่สำนึกอีกอยู่ อีกระเทย
ฉันว่าบ่ไปกาเสร็จ จน ฉันใจอ่อน
ใจอ่อนนี่ในความ อันนั้นของเธอนั่นแหละ
บ่เลยตอนแรกฉันก็บ่ได้กระไปไหน
ค่ะ
ฉันมาบ่แล้วฉันมา บาปกรรมจิมาว่าดู
เธอว่าใช้ของก็แปะบุญให้เพิ่น ได้
แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าบ่บาปดอก
กองบุญกับกองบักใหญ่
อัน เฮ็ดอัน แม่น
เขาเฮ็ดบุญนะเขาไปเฮ็ดอยู่วัดค่ะ อันนี้ไปเฮ็ดอยู่เทียงนาค่ะ บุญยังคะ กองกฐินคือกองผ้าป่า
ก็ป้า
ฉันว่ากองฟ้อนน่ะหลายกว่า ถามหาเธอนะคันเฮ็ดแบบนั้นนะ
เฮ้ยเพิ่นว่าอัน บ่บาปดอกมาเฮ็ดอันให้ยาคูอันมีแห้งก็ได้บุญตัวเพิ่นว่า
อีควง
อ้าว
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นภูมิใจคักนะสู่แท้เด้
ฉันก็อยากได้บุญแล้วเนาะ
แท้เด้อันนรกคุมที่อัน18นั่นถามหาเพิ่นอยู่ลำลอลำลออยู่ เพิ่นยังบ่ฮู้มืออ่ะ
บ่แม่นดอกเรื่องของเรื่องก็อยากลองมึงยาคูมันสิเป็นจังได
แล้วมันเป็นยังไงล่ะ
ก็คือกันกับคนเฮานี่แหละ
โอ๊ยอย่าเว้าหลายบาปกินหัวพี่น้องคะเดี๋ยวกวดฝุ่นไปก่อนค่ะ โอ้ย
หาย
เนี่ย
ฟ้าคือเรื่องจางป่างบัดนี้ เซล
<laughs> เมื่อยบ่คะ
เมื่อยโอ้ยปอบนี่
เป็นอะไรคะ
เมื่อยอยู่
อันกับอันไปบุญกับเฮ็ดเวียกหยังอันนั้นม่วนกว่ากัน
ไปบุญเลยเนาะ
อ้าวก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดเวียกม่วน
เมื่อยบดเมื่อย
เป็นจังไดล่ะ
กะง่ายเลย
คันเธอสิมาหาฉันนะต้องเฮ็ดเวียก เพราะฉะนั้นฉันก็บ่คบเธอนะ
โอ้ย แค่นี้ก็ผิดกันไหมเถอะฮะ ผิดกันไหมเถอะ
<laughs> ไม่ตายละ อ้ายขี้งัวอีห่ามึง
อาบน้ำแล้วไหม
ฉันก็สิได้อาบน้ำเหมือนแล้วนี่ค่ะ เธอจะไปเองภาษาหัวนะ
เออ
เธอจะไปก็ไปสระเองนะคะ
เหนื่อย
โอ้ย กวาดโฮมไว้ซื่อๆเนี่ยละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกมาหลายแล้วกา
ท่านได้ตัก
มันอันน่ะอีกอย่างก็บ่มีกระสอบใส่ เขากวาดไปหลายเทื่อแหละ เหนื่อยค่ะขณะนี้เวลา4 โมงหรือยัง
ใกล้แล้วแหละ
ใกล้แล้ว4 โมงเย็นแล้วค่ะ
ก็
พอยังคันก็
ร่างกายเลย
กำลังสิเอาท่อลงไปอันฟังเนี่ยนะ แต่ว่าฉันยังคือสิบ่ทันได้ลงไปซอยดอกค่ะฉันยังเมื่อย กลับมาแต่งานแล้วกะมาเฮ็ดเวียกแต่ของต่อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันสิลงไห้ลงหน้าเลย
พักผ่อนนะเฮ้ย
แต่ว่างานเนี่ยยังอีกเจซีน่ะมาเฮือนนั่นได้รับข่าวละข่าวดีค่ะ
พักผ่อน
นางเอื้อยก็บอกมาว่าอันผู้นั้นก็มาส่งซองผู้นี้ก็มาเล่า
วันนี้ก็มาส่งสร้าง
เบิ่ง1 2 3 4
มีคันเด้อ
4แล้วค่ะยังบ่ทันได้นับที่อันเพื่อนสาวเสียมาให้อีกเป็น5แล้วก็มือวันที่9อีก
ลาลา หก
เป็น6เจริญพรเถอะโยม ค่ะ ดีคือนางเจี๊ยบนะคะบ่มีคนคบ บ่มีผู้ใดมาเล่ามาหานาง อีสีคือว่าแหละมันงามอะเนาะมันรวยมีแต่คนมาหามัน
บ่ได้คันมาเขาก็บ่ได้มานั่นเขาใส่เขาก็ให้น้องฉัน
บ่ค่ะ เรื่องของเรื่องคันเขามาเชิญนางนางก็บ่ไปค่ะ
ก็ให้น้องฉันไป
น่ะ เห็นบ่ล่ะไผสิจะกล้ามาเชิญเนาะแต่ว่าเจสีไม่ได้นะคะ ลางเทื่อเขาบ่มาเชิญฉันก็โทรไปค่ะมึงสู้คือบ่สวรรค์กู
ฉันบ่ค่อยแต่กี้นะฉันบ่ค่อยออกงานเพราะอย่างเพราะว่าฉันบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
เจ้าว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเจสีน่ะ คืออยู่ในบ้านเนาะ คือว่าอะไรในบ้านกับในหมู่บ้านก็มีกระเทยผู้เดียวค่ะ แล้วก็อีกอย่างกับมักม่วนหั้นนะแบบว่าคันไปงานใดก็คือม่วนเต็มที่ค่ะนางแบบไม่
เธอน่ะอยู่บ้านตลอดเนาะฉันแหละบ่ได้อยู่บ้านเกิดกับเขาก็บ่ค่อยฮู้จักฉันเขาก็สิมาอัน
เธอห้องก็เกิด
โอ้ฉันไปอยู่กรุงเทพ
ก็ฉันก็ไปกรุงเทพซะก็ก็มาอยู่บ้านบาง 27 28 ปีนี่ฉันยังไม่ได้มาอยู่บ้าน
เธอ ก็มา เธอมาอยู่ก่อนฉัน
เออเข้าใจค่ะ
ฉันเขาก็มา
โอ้ยว่าไรอย่าห่างค่ะพี่น้องค่ะ หาอาบน้ำอีกก่อนค่ะมันฮ้อน ค่ะเป็นไว้ติดตามคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็
เอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะ
หญิงเจี๊ยบโดนบังคับนิดหน่อยค่ะ นางมากวดฝุ่นฟอยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบใจ
ขอบใจกองไว้ตรงนี้แหละ
ขอบใจ เธอหนาก็จะมาไถนาซอยซันนะคะบอกว่ามืออื่นมือฉันก็สิไถนาแล้ว
เออรถเธอน่ะฉันไทยเป็นอยู่
เออ ค่ะ พี่น้องคะติดตามคลิปหน้าค่ะจังได้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้สองสีปีบ้านนะคะพีดกันซ้ำมือดีสีมือหายนะคะ
รถ
พี่น้องค่ะ
ค่ะ
แต่กระถือกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ถือกันแล้วค่ะ
น้อยพี่น้องสิว่าเอาผิดกันอหลีบ่เพราะว่า
มื้ออื่นก็สิผิดกัน
เว้าเล่นนะคะ พี่น้องค่ะ ที่บ่ได้ไปหากันก็คือ
นางติดแต่งานนางเลาะนะฮะเลาะค่ะ
ค่ะ นางทัวร์ตลอดค่ะ
เออ
เดี๋ยวเย็นนี้มากินอย่าลืมมากินข้าวลวกข่าอ่อนนำกันนะคะ พี่น้องค่ะ
ลวกเลยสิหนึ่ง
เออหนึ่งนั่นล่ะเพราะว่าเย็นนี้เราสิหนึ่งไปแล้วค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องบัดสุขุสุคนที่เข้าใจพวกนางสีสาวประสาทแตกแล้วกะบ่เครียดบ่คมให้กำลังใจพวกนางนะจ๊ะ
สวัสดี จ้า ฝากเข้ามาเบิ่งนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งหลายๆนะคะ
แล้วก็เจียมาลากับปีที่สองเนาะเพราะว่าปีกายเนี่ยเจซีบ่ได้ไปงานเพิ่นเพราะว่าติดกับดักค่ะ
ปีกายฉันไปได้
ไปบ่
ไป
ฉันแม่แล้วเธอบริกากฉันตีฉันกักไอ้เพราะว่าโควิดนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปวะก็เลยได้ไปปีนี้แล้วก็อีกปีหน้า
เธอบ่ได้ไป เธออัน เขาปิดอันนั้นบ้านเธอเขาปิด
ปิดบ้านจ้ะ
บ้าน ฉันก็เลย
ค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปจริง ๆ แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
แต่ไม่ไปแล้วไปรับนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันใหม่อุ้ยเอา